เอาละครับไปติดตามบรรยากาศความสนุกสนุกของกิจกรรมดีๆในพื้นที่กันต่อนะครับ พาไปดูบรรยากาศการแข่งขันกินขนมจีนในงานประจำปีของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของงานเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ สำหรับบรรยากาศของงานประจำปีของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาได้มีการคิดกิจกรรมน่าสนใจนะครับ ก็คือการแข่งขันกินขนมจีนโดยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะครับ กติกาคือทุกคนต้องกินขนมจีนให้ได้มากที่สุดภายในเวลา สิบห้า นาทีถึงจะเป็นผู้ชนะ เมื่อหมดเวลากรรมการจะเดินตรวจว่าแต่ละคนกินขนมจีนไปได้จำนวนเท่าไหร่ หากเหลือก็จะนำไปชั่งน้ำหนักเพื่อนำมารวมคะแนน สำหรับผลการแข่งขันปรากฏว่ามีผู้ที่กินขนมจีนทั้งน้ำหนักเท่ากัน สาม คนนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ทำให้กรรมการต้องนำเงินรางวัลมาหารกัน ก็คือนำมาจากเดิมเนี่ยผู้ชนะจะได้รางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เจ็ดร้อย บาท รองชนะเลิศอันดับสอง ห้าร้อย บาทนั่นเองครับ
อืมก็คือนำเงินรางวัลมาหารกันนะคะทางด้านของนายมุกดาหลิมนุกูลค่ะ
ครับ
พัฒนาการจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวว่า การแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานความบันเทิงให้กับงาน อีกทั้งขนมจีนเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของคนภูเก็ต รับประทานกันได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ขนมจีนเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ อันนี้ขอเสริมเลยว่านอกจากที่จะรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
รับประทานได้ทุกวันนะคะ ถ้าคนจากภาคอื่นมาภาคใต้เราอาจจะงงว่าเอ๊ะ
<laughs> ครับ กินขนมจีนอีกแล้ว
อาหารเช้าเราคือขนมจีน
ใช่นะครับ นอกจากเป็นมื้อเช้าแล้วก็คือกินได้ทุกมื้อนั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้นี้ผมแอบเอาเงินรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามไปหารดู
ค่ะ เอามารวมกันได้เท่าไหร่คะ
มันมันหารไม่หารสามไม่ลงตัวนะครับ
อ้าวไม่
สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีเศษยังไง
อ่ะไม่เป็นไรนะ คนเข้าแข่งขันอาจจะไม่มีปัญหาอะไร <laughs> ถือว่าได้กินขนมจีนไป
<laughs> ครับ อ่า ไม่เป็นไรเศษเนี่ยเศษนิดนึงโอ
โลครึ่งแล้ว
้
โอ้เยอะอยู่เหมือนกัน
นะ ปกติก็เสียตังค์หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ
นะคะ
โลครึ่งเนี่ย
อืม ถือว่าเราคุ้มแล้วนะคะ
<laughs> ครับผม